อะไรครับ บางกอกน้อยนะครับ บางกอกน้อยนะครับตรงซ้ายมือที่เห็นเนี่ยอาคารเหลืองๆตึกหลักๆสีเนี่ยนะครับคือโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็โดยเฉพาะตึกที่มันมีเสา เริ่มหลายๆสีสีแดงสีส้มเนี่ยก็คือโรงพยาบาลศิริราชมหาราชการุณนะครับแล้วก็ด้านล่างที่เห็นที่มีพลับพลาแล้วก็ด้านหลังที่เป็นอาคารเก่าแก่เนี่ยนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิภพสถานนะครับวันนี้ กรรมการชมรมท่านหนึ่งที่ท่านอยู่ที่นี่นะครับท่านดูแลอยู่ก็มาด้วยคุณเอกนะครับสุรศักดิ์เนี่ยนะครับกรรมการประดิษฐ์ท่านอยู่ที่ศิริราชเนี่ยนะครับพิพิธภัณฑ์นี้นะฮะ ก็อีกตอนนี้เปิด soft opening สำหรับ ภายนอกแล้วใช่ไหมฮะ เสียคนละ50 บาทสามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ใช้เวลาเต็มที่1 วัน 1 วัน50 บาทกินนอนอย่างนี้ได้เลยนะครับมี เป็นลักษณะเป็นโปรดีด้วยมีลมพัดมีสามมิติอยู่ในนี้ครบนะครับ ว่างๆแวะมาเยี่ยมชมได้เปิดวันไหนบ้างคุณเอก เปิดวันไหนบ้าง
วันจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์
9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ50 บาทเองตอนนี้ช่วง soft opening นะครับจากนั้นจะเป็นราคา150นะครับ ส่วนที่นั่นครับ
ฮัลโหลครับ น่าสนใจนะครับมุมนี้จะสวยมากกลับไปมองมุมเดิมที่ปูแนะนำนะครับเห็นเสาโดโดไหมครับลอยอยู่ท่ามกลางต้นไม้เห็นไหมฮะ เป็นเสาต้นหนึ่งเห็นไหมฮะดูมันตอนนี้จะบอกว่าเป็นต้นไม้ก็ใช่ที่นะฮะ ต้นนี้ก็คือว่าเราได้อย่างก็เสียอย่างนะครับต้นไม้นี่ก็เป็นต้นตาลต้นสุดท้ายนะต้นตาลที่มีอยู่ในย่านนี้นะครับต้นนี้อยู่มาเป็นต้องบอกว่าอายุก่อนโกโบริด้วยซ้ำนะเพราะต้นเป็นต้นตาลที่อายุยาวพอสมควรแล้วก็หลังจากที่มีการพัฒนาที่ดินเนี่ยแล้วสิ่งที่เราสูญไปก็คือเมื่อประมาณสักเมื่อต้นปีเนี่ยผมบอกได้คุยรายการหนึ่งรายการสยามวาระอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วได้คุยแล้วแต่ก็พูดถึงเรื่องต้นตาลบอกว่าเจ้าต้นตาลต้นนี้ถ้ามันเล่าเรื่องได้นะมันควรจะเล่าเรื่องของโกโบริให้ฟังได้ดีนะครับแต่ว่าจริงๆก็คงไม่ได้หมายถึงโกโบรินะแต่หมายถึงว่าเหตุการณ์ในช่วงที่เป็นสงครามมหาเอเชียบูรพาต้นตาลต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับทุกวันนี้น่าจะเป็นต้นตาลที่ตอนนี้ก็เหลือเป็นตาลยอดด้วนไปเสียแล้วเพราะว่าหนึ่งก็คือสภาพพอเราปรับพื้นที่ความร้อนมากขึ้นเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าเสียดายตอนนี้ตั้งแต่ปากคลองบางกอกน้อยที่ครูแนะนำมาเนี่ยจนกระทั่งตอนนี้เรือเราเข้าสู่ลัดแล้วนะครับพื้นที่นี้คือลัดทั้งหมดนะครับเกิดจากการขุดเมื่อเกือบ500 ปีที่แล้วนะครับที่เราเรียกว่าลัดบางกอกในสมเด็จพระชัยราชาที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนี่ก็คือลัดทั้งหมดเลย เส้นทางเดิมของแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะจะวกเข้าไปในคลองบางกอกน้อยนะครับแล้วก็มาออกตามคลองบางกอกใหญ่แต่เนี่ยวันนี้เราจะไปคลองบางกอกใหญ่แล้วก็ออกคลองบางกอกน้อยแต่ถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าสมัยก่อนตรงนั้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมวรรณกรรมครับตามรอยวรรณกรรมฉบับหนึ่งที่พวกเราอาจจะคุ้นเคยชื่อว่า กำสวนศรีปราดเคยนึกออกไหมฮะ นะคำสวนศรีปราชญ์ที่บอกว่าเขียนขึ้นมาในสมัย สมเด็จพระนารายณ์นะครับแต่จริงๆคำสวนฉบับนี้ถ้าเราเอามาคลี่แล้วก็ทำการศึกษาตามรอยของวรรณกรรมจะเห็นได้เลยว่าเรือชื่อคทิงทองเดินทางจากอยุธยาไปทะเลที่มหาชัยนะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็ ใช้เส้นทางตามการผ่านของคลองบางกอกน้อยไม่ได้ผ่านตามเส้นทางที่เรากำลังเรือของเรากำลังจะวิ่งนะครับ สภาพตามนิเวศตามธรรมชาติที่เห็นนะครับ ถ้าไม่มองถึงขยะนะฮะผมขออนุญาตว่ายกเว้นอย่าไม่มองขยะเราจะเห็นสีน้ำอมเขียวนะครับน้ำนี้ไม่ได้น้ำสกปรกนะครับนี่คือธรรมชาติของแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่ กระแสน้ำอ่อนแล้วก็น้ำทะเลจะหนุนเข้ามานะครับน้ำทะเลหนุนเข้ามาเนี่ย ตะกอนเกลือนะครับตะกอนเกลือจะปะปนเข้ามาในสายน้ำด้วยเพราะนั้นเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยาตรงส่วนนี้ถามว่ามันสัมพันธ์กับพืชพันธุ์ธัญญาหารมากน้อยขนาดไหนก็บอกมากขนาดที่เราเรียกว่าเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับคือเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เมืองที่มีความมั่งคั่งนะครับแล้วก็ เป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลจึงใช้คำว่าธนบุรีศรีมหาสมุทรในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับคือหลังจากมีการขุดลัดบางกอกเพียงแค่ 2085 ถึง 2001 ประมาณ 15 ปีเท่านั้นเอง หลังจากขุดลัดบางกอกแล้วเนี่ย15 ปีเมืองธนบุรีเนี่ยเมืองธนบุรีหรือเมืองบางกอกจากเดิมนะครับ ชื่อเดิมคือเมืองบางกอกเนี่ยถูกยกฐานะภาพให้เป็นเมืองชั้นโทคือเมืองหน้าด่านทางทะเลและมีความสำคัญขนาดที่เรียกว่า ประทานนามว่าเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับ เราผ่านมาในพื้นที่ของวังหลังนะครับด้านนี้เป็นวังหลังพื้นที่ที่เราผ่านมาเนี่ยก็คือโรงพยาบาลศิริราชแต่เดิมเนี่ยใช้ชื่อว่าศิริราชพยาบาลนะครับต้องใช้คำว่าศิริราชเพราะเป็นพระนามของเจ้าฟ้าเราจึงใช้คำว่าศิริราชพยาบาลและมาเปลี่ยนนามที่หลังเช่นเดียวกับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราไม่ได้เรียกว่ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับเพราะว่า ชื่อพระนามของเจ้าฟ้าก็ดีพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีเนี่ยเราก็จะใช้พระนามนำหน้าก่อนที่จะมาเรียกนะครับทีนี้ย่านนี้ก็จะเป็นย่านวังหลังซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีทั้งวังของขุนเจ้าเนนแล้วก็วังที่เราเรียกว่าชื่อวังก็คือเช่นวังสวนมังคุดนะครับ วังสวนมังคุดก็อยู่ในย่านนี้ชื่อของวังเนี่ยบอกให้เราทราบว่าย่านนี้ สวนลิ้นจี่สวนง้อสวนมังคุดเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์นะครับความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งตอนนี้เรากำลังหันหน้ามาทางฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกครับที่เราผมกำลังคุยอยู่เนี่ย ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งตรงข้ามคือฝั่งตะวันออกเมืองธนบุรีในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่ครองแผ่นดินอยู่ 15 ปี 2310 ถึง 2325 นั่นนะเป็นเมืองทั้งสองฝั่งนะครับอย่าบอกว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่ฝั่งตะวันตกแล้วก็ ราชวงศ์จักรีกรุงรัตนโกสินทร์สถาปนาขึ้นทางฝั่งตะวันออกเปล่านะครับแต่ว่าสถาปนาโดยย้ายแค่ศูนย์กลางเท่านั้นเองแต่ตัวพื้นที่เนี่ยต้องบอกไว้ว่า เมืองกรุงเทพสร้างซ้อนทับกรุงธน นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นทั้งหมดนั่นก็คือกรุงธนเราเรียกว่ากรุงธนบุรีฝั่งตะวันออกดังนั้นสมัยเด็กๆเราจึงเรียนหนังสือว่า เมืองธนบุรีเป็นเมืองอกแตกใช่ไหมฮะคำว่าเมืองอกแตกก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นเมืองสองฝั่งน้ำนะครับเป็นเมืองสองฝั่งน้ำด้านตอนนี้เราหันหลังให้กับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับวัดระฆังโฆสิตารามเราหันหลังแต่ว่าในฝั่งตรงข้ามของเราจะเป็นมุมงามนะครับ มุมงามนี่นายนรินทร์ทิเบศนะนรินทร์ทิเบศเนี่ยได้พรรณนาไว้ว่าอยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลือ สิงหาดปรางรัตนบันเจิดล่า บุญเพลงพระหากสรรศาสตร์รุ่งเรืองแห่บังอาบายเบิกฟ้าฟื้นใจเมือง ตรงส่วนนี้จะเห็นได้เลยว่าความงามของพระบรมมหาราชวังที่นายนรินทร์ทิเบศ ได้ พรรณนาไว้เนี่ยเป็นความงามว่าอยุธยา ยศย่อมล่มแล้วก็คือหมายความว่าสูญไปแล้ว ลอยสวรรค์ลงรือคือเหมือนกับว่าเราเห็นว่าลอยมาจากหงส์นะฮะท่านวรรณกรรมตรงส่วนนี้จะสะท้อนเรื่องราวของเราแม้กระทั่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดถึงวรรณกรรมฉบับหนึ่งก็คือเรื่องของ นิราศที่ใช้คำว่านิราศกำสวนสมุทรก็คือกำสวนศรีปราชที่เราคุ้นเคยนะครับชื่อวรรณกรรมใช้ชื่อว่ากำสวนสมุทรนะครับก็คือการเดินทางโดยใช้เรือกระทิงทองตอนต้นของวรรณกรรมฉบับนี้เป็นวรรณกรรมของอยุธยาตอนต้นนะครับไม่ปรากฏว่านามของผู้ใดเป็นผู้ที่ประพันธ์ขึ้นแต่ว่าผมชอบตอนต้นบอกว่า อยุธยาไพโรจน์ใต้ตรีบูรณ์ทวารลุจิเรียงหอสรไล่อยุธยายิ่งแมนศูนย์สุรโรคลังแห่ สวรรค์ขนาดดุดสวรรค์คล้ายคล้ายแก่ตาให้เห็นว่าโอ้โหความงามของอยุธยานี่สวยงามมากในสมัยนั้นนะฮะ ก็พรรณนาว่าเวลาเดินทางออกมาจากอยุธยานะก็คือว่าให้เห็นถึงความงดงามอยุธยาไพโรจน์ใต้ตรีบูรณ์ตรีบูรณ์คือนักโบราณคดีก็บอกว่าเป็นเมืองสุโขทัยคืออยุธยาไพโรจน์ก็คือรุ่งเรืองใต้ต่ำกว่าเมืองตรีบูรณ์ก็คือเมืองสุโขทัยเห็นไหมฮะเพราะถ้าเราจะใช้วรรณกรรมเรื่องนี้ตอบด้วยเรื่องของนรินทร์ทิเบศนิราชนรินทร์ก็จะเห็นได้เลยว่ามุมงามจะปรากฏอย่างที่เราเห็นอยู่ในสายตานะครับ ศาลาทางริมน้ำนี่เรียกว่าศาลาพระราชกิจวินิจฉัยนะครับพระนี่ราชกิจวินิจฉัยคือศาลาทรงงานเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ที่โปรดที่จะมาใช้ริมน้ำนะครับแต่เดิมเคยมีท่าเรียกว่าท่าแพตำหนักท่าแพ ตำหนักท่าแพเนี่ยเป็นท่าที่ ต่อออกมาริมน้ำด้วยถามว่าต่อมาทำไมเวลาที่มีราชกิจที่จะข้ามมาฝั่งธนบุรีก็จะใช้ฝั่งเมืองบางกอกหรือฝั่งกรุง วังเดิมเนี่ย ก็จะมีการต่อฉนวนน้ำมีการใช้ต่อฉนวนน้ำต่อจากท่าแพออกมาต่อฉนวนน้ำมาแล้วก็ใช้เรือรับส่งกันนะครับสมัยนั้นเพราะว่าเรายังไม่มีสะพานตรงนี้ก็เป็นต้องบอกว่า ถ้าอยากให้แนะนำให้ดูนะครับว่าคลองนี้เราเรียกว่าคลองมอนนะครับคลองมอนนี่ก็คือ ทางด้านคลองมอนเนี่ยเดี๋ยวเรือเราจะไปผ่านอีกจุดตัดของคลองมอนนะครับแล้วก็จะแนะนำไว้ว่าถ้าเราออกนั่งเรือออกมาเนี่ยก็จะมา เห็นกับพระบรมมหาราชวังฝั่งตรงข้ามเลยคลองมอนนี่เป็นคลองที่ถามว่าเป็นคลองใครบอกคลองมอญขุดนะครับเราก็ทราบแต่เพียงว่าพวกมอญเป็นพวกขุดเพราะเราไม่ได้ตั้งชื่อคลองเช่นตั้งคลองแล้วก็ตั้งชื่อคลองไม่นะครับคลองจะถูกเรียกตามไปตามการใช้สอยมากกว่าแล้วเรียกตามความคุ้นเคยเพราะว่าการตั้งนามตั้งชื่อนั้นมาที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้เราทำให้เราเห็นได้ความงามก็คือหลังจากปีพุทธศักราช 2547 นะครับมีการประชุมเอเปก แล้วก็มีการสร้างสะพานแล้วก็สร้างอาคารราชนาวิกสภาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแหละนะครับ อันนี้เรืออังสนานะครับเรืออังสนา หลายคนอาจจะคุ้นกันก็คือข่าวเมื่อปี 2554 ครับ 2453 ครับก่อนน้ำท่วมมาปี 2553 พระองค์เสด็จ เพื่อไปเปิดลัดโพนะครับลัดโพเป็นอีกลัดหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าจะมีความสำคัญในเรื่องของนิเวศที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ในรัชกาลปัจจุบันพระองค์เห็นความสำคัญมาเกือบ30 ปีนะครับ อังสนาแปลว่าอะไรครับ เรืออังสนาอังสนาแปลว่าอะไรเอ่ย อังสนาแปลว่าดอกประดู่นะ เรือของกองทัพเรือพระอังสนาแปลว่าสะดูและเรียกประดู่อังสนานะฮะ แต่ว่าเรือลำนี้ไม่ใช่เรือพระที่นั่งนะครับ เป็นเฉพาะเรือพระที่นั่งในวันที่พระองค์เสด็จเท่านั้นเพราะหลังจากนี้ถ้าเราสามารถจะใช้บริการได้นะครับก็ประมาณราคาก็ตกประมาณสัก ค่าเช่าเรือประมาณสัก100,000 บาทเกือบแสนนะครับแต่ถ้ามีความสัมพันธ์กับข้าราชการกองทัพเรือพิเศษนะคือยศต้องพิเศษหน่อยนะครับจ่าไม่ได้นะฮะก็จะได้ <laughs> ในราคาพิเศษประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้ก็จะออกวิ่งครับก็ผมเคยมีโอกาสได้นั่งอยู่สัก 2-3 ครั้งแต่ก็คุยแบบองุ่นเปรี้ยวแล้วกันบอกว่าเรือลำนี้ดีกว่านะครับ องุ่นเปรี้ยวนะเพราะจริงๆ open air ครับมุมมองสวยกว่ามากๆเวลาที่เราไปบรรยายในเรือลำนั้นจะอึดอัดมากเลยเพราะเราไม่เห็นรอบๆทิศนะฮะ เห็นก็อย่างนั้นนะครับเป็นเพราะนั้นพระองค์เสด็จประทับด้านบนนะสวยมุมนั้นจะ มองได้ open มากกว่านะครับ